ที่แก้ง่ายๆนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดท้องถิ่น ในกรุงเทพก็ให้เขตเป็นผู้ดำเนินการ ช่วยสนับสนุนในการยืนยันตัวตนโดยเฉพาะการให้ความรู้ นะครับกับประชาชนแล้วก็ขยับเรื่องของสถานที่ในการวางกำหนดเวลานะครับแล้วก็แจ้ง confirm หรือยืนยันว่าจะให้ไปเวลานี้เพื่อไม่ให้คนปริมาณคนมันมากเกินไป ไม่ต้องไปรอบแรกคนเยอะต้องไปรอบ2รอบ2ไม่ได้คนเยอะต้องไปรอบ3รอบ4นะครับให้เสียเวลานะครับอย่างอื่นมาดีแล้ว นะครับวิธีการตอนนี้เป็นภาคปฏิบัติการที่ประสบปัญหา นายกก็บอกได้เพียงว่าให้แก้ไขอย่าให้เกิดขึ้นอีกมันอยู่ที่ vision ของผู้นำว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรโดยให้ นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้กำกับดูแลนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะคงหนีไม่พ้น ประเด็นเรื่องของบัตรคนจนนะที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโจมตีรัฐบาลมีคนมากกว่า 8.2 แสนคน โดนอีเจ็ค นะครับต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารทำให้ปรากฏว่าคนจนทั้งหลายแห่เดินทางกันไปนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับยิ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับคนจนเพิ่มมากขึ้น
อ่ะพูดถึงเรื่องบัตรคนจนอีกทีหนึ่งฟังข่าวมา คนไหนไม่ผ่านต้องไปยื่นอุทธรณ์ ไอ้เหี้ย ไปยื่นอุทธรณ์ยังกับกูไปฆ่าคนตาย กูจนอยู่แล้วกูก็เจ็บใจซ้ำใจพออยู่แล้ว กูต้องไปซ้ำเติมไปย้ำเติมไปซ้ำเติมว่ากูจนจริงๆไอ้ชิบหาย ต้องไปซ้ำเติมตัวเองต้องไปยื่นอุทธรณ์ยังกับกูเป็นฆาตกรไปฆ่าคนตายเนี่ยกว่าจะได้บัตรคนจนมามันช่างลำบากยากเข็ญซะเหลือเกิน แล้วคนแก่คนป่วยทำไงเข็นเตียงไปเลยไหมไปนอนหน้าโรงพยาบาลเลยไหมไปนอนหน้าธนาคารเลยไหม ขอ ยื่นอุทธรณ์เลยไหม มันทำไมมันทำให้เรื่องให้มันยุ่งยากวุ่นวายกูถามหน่อยสิ แค่มึงมีเจ้าหน้าที่ออกไปต่างจังหวัดก็ได้ออกไปหมู่บ้านก็ได้หมู่บ้านนอกอ่ะมึงไปตั้งโต๊ะตรวจสอบแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านสิ แต่ละอำเภอสิว่ามันจนจริงไหมจะตอกย้ำคนจนไปถึงไหนเนี่ย จะได้บัตรคนจนนี่กูจะเป็นคนจนจริงๆนี่แม่มึงช่างโคตรยุ่งยากซะเหลือเกิน นะทำให้ยุ่งยากวุ่นวายไปหมดเลย
ในเชิงปรากฏการณ์เนี่ยคนก็มาด่ากันละงมเลย นะฮะบอกว่าเนี่ยคนยากคนจนคนตอนติดเตียง คนพิการจะทำยังไงในการยืนยันตัวตนการเดินทางไปยืนยันตัวตนเพื่อได้รับเงินจำนวน 2,000 บาทจาก 1,000 บาทเนี่ย นะก็สร้างความเดือดร้อน นักวิเคราะห์ก็มองว่าเกมนี้เรื่องบัตรคนจนเนี่ยนะครับที่ทักษิณบอกว่าโอ้ยต่อไปคนไม่จนแล้ว ต่อไปเศรษฐกิจมันจะดีต่อไปบัตรคนจนไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้อีกต่อไป นะครับ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็สั่งการไปว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกแต่ปรากฏว่ามีคนถูกปฏิเสธ และต้องยื่นอุทธรณ์จำนวน 8.2 แสนคน พอเป็นแบบนี้ขึ้นมาก็หากันไปที่ธนาคาร จนถึงขนาดนี้ที่ผมทำคลิปยังไม่มีทางออกนะครับ รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาอย่างไร กับคน 8.2 แสนคนไปทางไหนคนก็ด่าระงมเลย นะครับเพราะการยืนยันตัวตนไม่ประสบความสำเร็จและต้องไปยืนยันตัวตน ที่ ธนาคารเท่านั้นซึ่งทราบว่าธนาคารที่รับผิดชอบก็คงหนีไม่พ้นธนาคารกรุงไทย นะครับซึ่งเป็นธนาคารของรัฐแหละนะครับ อย่างไรก็ตามวิธีการง่ายมากนะครับอยู่ที่วิชั่นของผู้นำ เรื่องบัตรคนจนเนี่ยนะถ้าจำใครจำได้เนี่ย ปัญหานี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะ เกิดขึ้นมาโดยตลอด ในการรายงานตัวเรื่องบัตรคนจนคนแห่ไปรายงานตัวเรื่องบัตรคนจนต้องไปยืนยันตัวตนเพื่อได้บัตร จริงวิธีการไม่ยากนะฮะ พอใครถ้าวางกติกาไว้ตั้งแต่ต้น นะบอกว่าใคร ยืนยันแล้วไม่ผ่าน นะครับให้โทรศัพท์ไป call center ไปแจ้ง call center นะและรัฐบาลเมียที่สั่งการให้ใครฮะ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นตัวแทนของรัฐในการยืนยันตัวตน แค่นั้นนะ ปัญหาคืออะไรปัญหาเรื่องความรู้ 8.2 แสนคน กำลังพ่นพิษนะ ลามปามไปว่าโอ้ยคนพิการแบบนี้จะมายังไงคนติดเตียงจะต้องมายืนยันตัวตนยังไง คือผมเรียนอธิบายให้ทราบนะ บัตรคนจนเนี่ย คนพิการไม่ได้นะ คนพิการเนี่ยจะไปได้สิทธิของคนพิการ นะอยู่แล้วนะ คนป่วยติดเตียงบางคนไม่เข้าใจเอ้ยคนจนมากคืออ้างเละเทะเลอะเทอะไปกันใหญ่เนี่ย นะรัฐบาลเฮงซวย ด่ากันทุกบ้านทุกเมือง นะครับวิธีแก้ง่ายๆนะฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะ ก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดท้องถิ่น ในกรุงเทพก็ให้เขตเป็นผู้ดำเนินการ ช่วยสนับสนุนในการยืนยันตัวตนโดยเฉพาะการให้ความรู้ นะครับกับประชาชนแล้วก็ขยับเรื่องของสถานที่ในการวางกำหนดเวลานะครับแล้วก็แจ้ง confirm หรือยืนยันว่าจะให้ไปเวลานี้เพื่อไม่ให้คนปริมาณคนมันมากเกินไป ไม่ต้องไปรอบแรกคนเยอะต้องไปรอบ2รอบ2ไม่ได้คนเยอะต้องไปรอบ3รอบ4นะครับให้เสียเวลานะครับอย่างอื่นมาดีแล้ว นะครับวิธีการตอนนี้เป็นภาคปฏิบัติการที่ประสบปัญหา นายกก็บอกได้เพียงว่าให้แก้ไขอย่าให้เกิดขึ้นอีกมันอยู่ที่วิชั่นของผู้นำว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรโดยให้ นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้กำกับดูแลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวาภวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย